นี่คือวิดีโอสาธิตการประกอบห้องแยกโรคความดันลบ คานล่างนะครับ สังเกตสีฟ้า มี3มี2มี1เสาสังเกตเห็นว่าเราจะติดสีเขียวไว้ ให้รู้ว่าเป็นเสานะ เสาที่2เสาที่1นี่นะครับเหมือนกันคานบนสำหรับเสาที่1คานบนสำหรับเสาที่6เสาที่1นะ เสา2เสาที่3เห็นไหม B3 เนาะ
ที่สี่ ที่ห้าที่หกเจ็ดแปด
เห็นไหมเสาสีเขียวเนาะ C1 คอลัมน์1นะครับคู่กับคาน B1 นะต่อไปครับ นี่ C2 นะครับเสาที่2คาน B2 นอนอย่างนี้ ก็ยิงสกรูเข้าไปเลย เนาะพอเรายึดตัวยึดตรงนี้ ทีนี้ก็ทั้งหมดเลยครับ ก็จะตั้งเสาตามจุดที่เราบอกไปเนาะ อย่างตัวนี้ เสา C6 ก็จะคู่กับคานล่าง B6 อย่างนี้เนาะ คานบนครับ ผมติดสติ๊กเกอร์สีเทาไว้เนาะ ก็ที่1คานบนคู่กับเสาที่1เสานี้นะ ดูตรงนี้ครับ ที่2นะครับคู่กับเสาต้นที่2ก็คือต้นนี้ นะครับเห็นไหมที่2คานบนนะครับ เนาะ ก็ไล่มาเลย นี่ก็ T3 นะ T3 คานบนก็คือเสาเนี่ยเสาต้นนี้ต้นที่3นะ ดูเสาต้นไหนก็ได้ก็ดูที่สีเขียวผมจะติดสติ๊กเกอร์ไว้เฉพาะข้างล่าง นะครับ ถึงให้ตึงพอประมาณ มีทั้งหมด4ผืนนะครับ มี หลังคา ครับแผ่นผนังด้านข้าง แผ่นประตู แล้วก็จะมีแผ่นตรงกลางกั้นระหว่างห้อง anteroom กับห้องผู้ป่วย แผ่นผ้าใบ W1 ไว้ก็คือมันอยู่เสาต้นที่1มันก็จะอยู่มุมนี้ ตรงนี้นะเสาต้นที่1เสาต้น ผืนตรงกลางกั้นระหว่าง anteroom กับ ห้องผู้ป่วย แผ่นผนังด้านข้างนะครับ ด้านข้างด้านหลัง ต่อไปนะครับแผ่นผนังที่มีประตูด้านข้างเนาะ ของพัดลมดูดครับ นะครับต่อไป ใส่ท่อผ้าใบนะครับ พัดลมเติมอากาศครับ
ก็ ขอใหม่เลย เอาเลย
ปลั๊กหลอดไฟนะครับที่เดินออกมาจากห้องเมื่อกี้นี้ นะครับเสียบเลย ดึงมันออกมาเลยเหรอ ปลั๊กพ่วงนะครับ อันนี้ก็จะเอาไว้ในห้องผู้ป่วยนะครับเผื่อคุณหมอเอาอุปกรณ์ต่างๆเข้าไปใช้ข้างในจะได้มีไฟฟ้าใช้ข้างในนะครับ ก็ไปท่าผ้าใบเลย ท่อลมวัดความดันอากาศครับ เสียบเลย สายลมนี่อย่าให้พับนะครับสำคัญเลย อย่าให้ท่อมันพับ เดี๋ยวอ่านค่าแรงดันไม่ตรง ก็มาเสียบที่ตรงนี้ใต้แผง control วันนี้ high เนาะ เสียบไปเลย นะครับขั้นตอนสุดท้าย สาย power นะครับ ใส่นี้เลย นะครับ นะ สังเกตก็ pressure ไม่ได้ก็จะขึ้นสีแดง นะ ตัวนี้ความดันนะครับอยู่ที่ตัวนี้ -0.4 ปาสคาล เนาะ ตัวนี้เป็น ชั่วโมงการทำงานของ ตัวปั๊มดูดนะครับพัดลมตัวใหญ่ตัวนู้น นะอันนี้ก็คือ 0.9 ชั่วโมง นะ ฝั่งซ้ายคือไฟแสงสว่างนะลองกดดูได้ ไฟแสงสว่างติด นะ อันนี้เป็นพัดลมเติมอากาศตัวเล็กตัวนี้นะฮะ ที่จะเติมอากาศเข้าห้อง Empty Room เนาะ นี่ก็สวิตช์ off นะครับถ้าเปิดเครื่องมันขึ้นมาใหม่ก็จะขึ้น off อย่างนี้แหละ อันนี้คือ on เปิดพัดลมเนาะ เปิด on เลย ใช่ไหมเห็นดู pressure จะค่อยๆลง นะ ไฟเขียวขึ้นแล้วก็คือถ้าลงต่ำกว่า-2.5 ก็คือใช้ได้นะ ครับ ทีนี้เดี๋ยวเปิดพัดลมเติมอากาศเข้าห้อง anteroom ช่วย นะครับ pressure จะสูงขึ้นนิดนึงนะฮะ ครับก็จะอยู่ประมาณสัก-5ครับตรงนี้อย่าให้ สูงกว่า-2.5 ถ้าสูงกว่าเครื่องก็จะ alarm ขึ้นมานะครับถ้าเราเปิดผ้าใบซีลไม่ดี ก็จะ alarm ขึ้นมานะครับ ทีนี้เครื่องก็พร้อมใช้งานแล้ว